งานแคนตันแฟร์ครั้งที่ 138 เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาที่เมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง เป็นเวทีสำคัญที่แสดงถึงบทบาทของเทคโนโลยี AI ต่อการเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรม ปีนี้มีบูธร่วมจัดแสดงสูงเป็นประวัติการณ์ถึง 74,600 บูธ จากผู้จัดแสดงมากกว่า 32,000 ราย และมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์อัจฉริยะมากกว่า 350,000 รายการ หนึ่งในไฮไลท์คือแว่นตา AI แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ แว่นตานี้สามารถซ้อนภาพการนำทางไว้บนภาพจริง พร้อมกับเสียงแนะนำทิศทาง ช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องมองโทรศัพท์ตลอดเวลา นอกจากนี้แว่นตายังมีฟังก์ชันแปลภาษาทันที และสามารถบันทึกภาพนิ่งและวิดีโอได้ด้วย
AI 眼镜在海内外市场都迎来了爆发式的增长。
ผู้จัดแสดงบอกว่าตลาดแว่นตา
通过技术的迭代和创新，一直在为产品加入新的功能。
AI กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งในและต่างประเทศ บริษัทจึงพัฒนาเทคโนโลยีและเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง
世界只要更大，
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือแหวน AI สำหรับตรวจวัดสุขภาพ
也更重一些。那我们戴上它之后啊，就可以通过
ซึ่งมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากกว่าแหวนทั่วไปเล็กน้อย
这个手机APP 来进行实时监测我们的
แหวนนี้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
心率、血氧还有睡眠质量等指标。
เพื่อตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ
那当监测到我们的心率异常的时候啊，就会进行一个震动的提醒。
ระดับออกซิเจนในเลือดและคุณภาพการนอนหลับแบบเรียลไทม์
的欧美客户对我们特别感兴趣。
พร้อมใช้ระบบอัลกอริทึม AI วิเคราะห์ข้อมูลและให้คำแนะนำด้านสุขภาพเฉพาะบุคคล อีกทั้งยังสามารถสั่นเตือนเมื่อพบสัญญาณหัวใจเต้นผิดปกติ
技术发展方向会更加倾向于
ผู้จัดแสดงบอกว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมสวมใส่อัจฉริยะ
轻量化、无感化的一个方向，让人使用穿戴的时候更加舒适无感。
เน้นไปที่การออกแบบที่เบาขึ้นสวมใส่สบาย
这两天也有不少。
และได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ซื้อในยุโรปและอเมริกา
就可以通过我们这个手机APP 来进行实时。
เทคโนโลยี AI ยังช่วยยกระดับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านให้ฉลาด และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเครื่องซักผ้าอัจฉริยะสามารถระบุชนิดของเนื้อผ้าได้โดยอัตโนมัติและปรับโปรแกรมซักให้เหมาะสม
成主流，能识别衣物面料、自动调节洗涤程序的AI 洗衣机，能天控互动的AI 电视的各式各样的穿戴设备
ขณะที่เครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ก็สามารถเข้าใจ
，AI 就是。
家电产品全面 AI 化是市场的趋势，在
สำเนียงท้องถิ่นของผู้ใช้ เพื่อปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ และตอบสนองต่อคำสั่งเสียงได้ดียิ่งขึ้น
节能减排，在
ผู้จัดแสดงระบุว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใหม่เน้นการนำเทคโนโลยี
用户舒适性角度上，正在为中国家电
AI มาใช้เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน
带来新的。
ลดการปล่อยคาร์บอน และเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้ใช้ แคนตันแฟร์ครั้งนี้จึงแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI กลายเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคทั่วโลก